สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางไปหนองคายครับพี่น้อง ไปเฮ็ดพาสปอร์ตครับพี่น้องครับ ลองไปเฮ็ดพาสปอร์ตปอร์ตลองเบิ่งครับ เพราะว่าพาสปอร์ตเนี่ยต้องไปตั้งเช้าครับ แต่สวยมากคิวเต็มครับพี่น้องครับ พอไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้ว บางที่อาจจะไปเบิ่งร้านเหล้าครับ ไปเบิ่งร้านเหล้าที่ ด่านตมครับพี่น้อง ด่านตมเขาไทยครับ สะพานแห่งที่หนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง สถานการณ์อยู่ครับพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งสถานการณ์มีวางจอดรถมีวางหยังบ่ครับ ผมสิไปครับ เอาครับมาฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเฮ็ดพาสปอร์ตครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งครับ นี่ครับสี่แยกสี่แยกออกมาจากหนองคายครับพี่น้องครับ ที่มาเฮ็ดพาสปอร์ตครับ นี่เป็นของโอท็อปครับ โอท็อปครับ หลังแรกเลยครับเนี่ยเลี้ยว ออกมาจากหนองคายเลี้ยวขวาครับ หลังแรกเลยครับเทพาสปอร์ตครับพี่น้อง โอท็อปจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอท็อปครับ นี่เป็นโรงเรียนครับตรงข้ามกับโรงเรียนครับ โรงเรียน ปทุมเทพวิทยาอาคารครับพี่น้อง โรงเรียนปทุมเทพครับ ตรงข้ามกันเลยครับ ด้านนี้ก็เป็น โอท็อปครับ วันนี้ที่พาสปอร์ตครับพี่น้องครับ นี่ครับ คนหลายอยู่ครับ เสียคิวหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ครับหกสิบเจ็ดครับ คนหลายอยู่ครับพี่น้องครับ คนหลายครับ คิวเต็มแล้วครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับเนี่ย ถัดมาทางจากอุดรครับ บ่ทันถึงไฟแดงครับพี่น้อง นะครับถัดมาจากอุดรครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับเนี่ย มีวางจอดรถครับ เอาครับแล้วครับแล้วแล้วครับพี่น้องครับ เก็บพาสปอร์ตเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่ทันใดครับ นี่ครับ เราทำสปอร์ตกันอยู่โอทอปครับพี่น้องครับ ตรงข้ามครับ โรงเรียนปทุมเทพครับ โรงเรียนปทุมเทพวิทยาครับข้างครับพี่น้อง <laughs> อ่านี่แหละครับวันนี้ครับนี่ นี่ตรงข้ามกันครับ วันนี้สิไปเบิ้งตอมอครับ อาจจะไป survey เบิ้ง ตอมอครับพี่น้องครับ ว่าสิมีวางจอดรถบ่ครับสิ ไปหาเบิ้งครับ <laughs> เออ เอาเราสิไปตอมอครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถึงพอกันครับ มาแล้วครับ ตอมอไทยครับพี่น้อง ด้านมิตรภาพไทยลาวครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพยายามเบิ้งครับพี่น้องครับ ไปครับ เรายางมากครับพี่น้องครับ นี่ครับดัน
เครื่องมันก็หนัก
ดันตมอไทยครับพี่น้อง เดี๋ยว ได้พาสปอร์ตไปสิมาเที่ยวครับพี่น้อง มาเบิ่งลานเล่าว่า มีบางจอดรถบ่ ครับไปเบิ่งครับ <laughs> เรากำลังออกมาหลายครับ นี่คือตมไทยครับ เป็นด่านมิตรภาพไทยลาวครับ ครับยางไปเบิ้งครับ วันนี้ไม่เห็นพาสปอร์ตครับพี่น้องครับ ก็เลยมาเบิ้ง survey เบิ้งทางครับ เสียรถมาหาบางมาจอดครับพี่น้อง นี่ครับ ด่านมิตรภาพไทยลาวครับ แต่ข้างในเป็นบ่ให้เข้าไปครับ <laughs> อยู่ข้างนอกครับ รถสิขามไปจอดเป็นแถวครับ สวัสดีครับไปเล่าข่าวบ้างดีครับพี่น้อง ตมไทยครับ เดี๋ยวหาถามเจ้าหน้าที่ก่อน เอาพี่น้องครับกลับแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งซื้อครับ รอบนี้ยังบ่ทันข้ามครับ ไปครับ เอาครับปิดคลิปด้วยดีเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจะคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย